ฝันเห็นดอกมะลิ ทำนายฝันว่า คุณจะได้รับโชคลาภและมีความสุขสดชื่น ก่อนจะไปฟังคำทำนายฝันเลขเด็ดนำโชค อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ช่องฝันดีกับเลขนำโชคด้วยนะคะ เรื่องนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ ฝันว่าเห็นดอกมะลิ ทำนายฝันว่า คุณจะได้รับโชคลาภและมีความสุขสดชื่น หากใครที่ยังโสดจะได้พบเนื้อคู่ ดูดวงด้านความรัก คนโสดมีความสุขสมหวังจะได้เพื่อนคนรู้ใจมาเป็นแฟน คนมีคู่คนรักของคุณค่อนข้างหึงหวง ควรเอาใจใส่ดูแลคนรักให้ดี ดูดวงด้านการงานการเงิน การทำงานต้องอดทนเข้าไว้ ความขยันความอดทนของคุณจะส่งผลดีในอนาคต รับรองว่าโดนใจเจ้านาย ให้ระวังสูญเสียทรัพย์สินและอย่าไว้ใจใครเป็นอันขาด เรื่องการเงิน ถือว่ารายได้ดีทำให้ชีวิตดีขึ้น เลขนำโชค หนึ่ง สอง เก้า หนึ่ง หนึ่ง สอง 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 เก้า หนึ่ง สอง หนึ่ง หนึ่ง เก้า หนึ่ง สอง เก้า เพื่อนๆเคยฝันถึงดอกมะลิหรือเปล่าคะ เคยฝันเห็นแบบไหน ลักษณะอย่างไร อย่าลืมมาเล่าให้เราฟังบ้างนะคะ หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ช่องด้วยนะคะ สำหรับใครอยากให้เราทำคลิปเกี่ยวกับอะไร คอมเมนต์บอกเราด้านล่างได้เลยค่ะ สำหรับใครที่อยากดูคลิปอื่นๆของช่อง กดไปที่ลิงก์ด้านบนได้เลยค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ